นะครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวมาติดตามกับช่วง ไฮโซ Happening กันครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน ไฮโซ Happening ค่ะ ในวันนี้นะคะจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถขนส่งมวลชนที่เรียกว่าหรูมากๆมาฝากกันด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวของการเดินทางนะคะ มาอัปเดตเรื่องราวของหนุ่มหล่อที่เรียกว่าเก่งทั้งความสามารถรอบด้านนะคะ แล้วก็เรื่องการบริหารจัดการส่วนตัวด้วยค่ะ มาดูว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครนะคะ แล้วก็ความสามารถของเขาจะมากขนาดไหนค่ะ
กล้องนี้นะครับหนึ่ง
เป็นหนุ่มนักธุรกิจไฟแรงที่มีธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคุณโอ๊คอัครรัตน์วรรณรัตน์ทั้งบริษัทโมทีฟจำกัด ซึ่งเปิดเป็นร้านนำเข้าเฟอร์นิเจอร์จากต่างประเทศค่ะ รวมถึงบริษัทพรีมาพรามในการนำเข้านาฬิกาแบรนด์ดังจากหลายแบรนด์เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็บริษัท Prime Edition ผลิตรายการโทรทัศน์ แล้วก็ดูแลเรื่องธุรกิจโฆษณาค่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นที่คุ้นเคยอยู่เบื้องหลังของวงการทีวีค่ะ แต่ว่าเขาบอกนะคะว่าถ้าจะให้ไปอยู่ทางด้านหน้าจอแบบคนอื่น งานนี้ก็ต้องขอตัวค่ะ
ปกติเนี่ยก็ไม่ไม่ออกเลยด้วย แต่ว่าเออก็ช่วงหลังนี้ก็ตั้งแต่เปิดร้านเฟอร์นิเจอร์ใหม่นี้ก็ก็อาจจะมีความจำเป็นบ้างในการ marketing แล้วก็โปรโมทร้านนะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะเพราะว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยขึ้นกล้อง <laughs> เห็นดาราเขา หน้าเล็กๆกันนะ
คือแบบว่าไม่มั่นใจ
<laughs> ครับไม่ค่อยมั่นใจครับ
เราได้ดูตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยกล้าดูเลยอ่ะ ไม่ค่อยกล้าดูตัวเองจริงๆกลัว
อย่างเพื่อนๆบอกว่ายังไงบ้างถ้าดู
<laughs> ทุกคนก็ต้องชมอยู่แล้วไง เพราะว่าเป็นเพื่อนกันต้อง support กัน
หลังจากนี้นะคะจะออกมากขึ้น
ก็ไม่ไม่หรอกครับ ไม่ถึงขนาดนั้นก็ออกเอ่ออาจจะเท่าที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังเขินอยู่นะนาวก็เขินอยู่ <laughs> ผมมีฉายา bad boy เหรอ <laughs> นี่ทำหน้าตกใจนะ เพราะไม่รู้ ผมไม่ได้เป็น bad boy เลยนะครับ ผมเรียบร้อยมากครับ ไม่น่าใช่เราเลย เพราะว่า ก็ไม่ไม่เห็นเคยได้ยินเลยนะครับ จริงๆแล้วอะเพราะว่า ก็ อยู่กับเพื่อนก็อยู่กับกลุ่มกลุ่มเดิมๆไม่ได้ไม่ได้อะไรมากครับ
สเปกอะคะ
สเปคไม่มี <laughs> ยังไงก็ได้เลยครับ
ถึงแม้ว่างานนี้นะคะ เจ้าตัวจะออกตัวว่าไม่ชอบที่จะอยู่เบื้องหน้า แต่ต้องรับรองกันเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามาอยู่เบื้องหน้าก็ต้องรุ่งแน่ๆเลยค่ะ